ว
ทุบไปเลย
อ๋อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บหัว
อุ้ย
โอ
โขกไอ้เซ่
ย
ว่าแตกไหม
ขอร้อง
ข้างบนเป็นอะไรไหมเนี่ย
โอ้ยเป็นอะไรเป็นอะไรปะเนี่ย
เป็นยังไง มือว่าโขยโขย ไม่แตกหรอกโอ้ยไอ้เหี้ยแต่ชนแรงอยู่นะแตกปะ
ก็มึงกระโดดมา
เออแล้วมึงกระโดดไปทำไม
โอ้ยกูอย่างงง
ไม่แตกหรอก
อุ้ยแสบจัด
เออเดี๋ยวหา
เอาไปเอาไปเอาไป
ไม่แตกหรอก
ค่อยเอา
ดูจาก
แตกก็ซื้อใหม่
เออ
หัวมึงไม่ใช่โทรศัพท์
เดี๋ยวตอนนี้จะเกิดการเล่นเกมกระโดดหมารอก่อนนะครับผม
ได้กระโดดมาเหรอ
อืม
ปิดเลย เฮ้ยเก่งอ่ะ
ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเซฟไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอครับ
ใช่ครับ
ครับผมไม่เป็นไรนะครับ
อ่า เปิดเพลงหน่อยครับเปิดเพลงหน่อยนิดนึงครับ ขอขอขอไวกว่านี้ครับขอไวกว่านี้
เออเออเออครับผม
ขอไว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 มากๆเลยครับไวไวกว่านี้นิดนึงก็ดีนะครับผมโอเคครับผม
เซฟไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผม
ใช่ ที่เป็นน่าจะเป็นที่ห้องเนี้ยครับที่เป็นโดนหัวเชฟกระแทก
ใช่เป็นในห้อง ไม่ได้ไม่ได้แรงขนาดนั้นครับแต่ว่ามันเป็นเออเขาเรียกว่าอะไรที่เสียงมันก้องอ่ะข้างในมันจะเป็นกลวงๆอ่ะเสียงมันเลยก้อง
ใช่ใช่
อืม
ไอเกมนี้มันไม่มีหมาบางแก้ว
นี่
ไอที่เล่นเป็นหมาอยู่ไม่ใช่ข้างล่างนะข้างบน
อ้าว เข้ามายัง
โอเคมาเดี๋ยวเดี๋ยวรอมึงมาก่อนไง เขาเป็นห่วงอ่ะเซฟ ไหนบอกพอดีว่าเป็นอะไรไหม
ไม่มีเลือดครับไม่ต้องห่วง
ไม่มีเลือดไหนอ่ะ
อ่ะ
ไหนดู
น่าจะแสบอะแต่ไม่เป็นไร
โอเค
ไม่น่าหนัก
ก็ไหวปะงั้นรอหายเจ็บก็ได้
ไม่ได้อยู่ได้อยู่
โอเค
ดีนะเกิดมาหัวแข็ง
อืม
แต่ปัญญานิ่มนี่รู้สึก
หัวแข็งไงไม่ฟังใครเลยตอนนี้
อ๋อ โอเคงั้นเดี๋ยวเป็น คนต่อไปเลยครับคุณติวนะครับผม อ่าฮะ
อ่า
เอาแล้วคร
ทีเอาแล
แล้วเอาแล้วค้
ับ
ว
รับเอา
เอาแล้วครับปิดปิดครับ
โอ้
เอาได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย
โอเคโอเค อ่า
โอ้ยค้างไหมเนี่ย
ไม่ค้างไม่ค้างต้องใจเย็น
โอเคโอเค
นี่ ชุบมับเขาให้
ว้า
ดูดิหน้ากูซิเป็นผีปอบเลย
ใช่กูบอกเลยข้างหลังโคเจ
อืมจริง
ข้างหลังแย่บ้า
กูมีสปอตไลท์ตัวเอง
เออไหนลองเปิดดิ เออมันดูแบบโมเดล
ค่ะ
จัดๆเลย
สบายดีค่ะ
รู้สึกไงบ้างครับที่ได้เป็น เอ่อหนึ่งในผู้โชคร้าย
ผู้โชคดี
ผู้โชคดี
เอาผู้โชคดีนะครับ
ใช่
ตื่นเต้น
คุณเติ้ลเลยครับอ่ะเตรียมคำถามมาแล้วใช่ไหมครับ
เตรียมมาแล้วแต่ลืมไปแล้วอ่ะ
อ้าว
อ้าว
แป๊บนึงนะ
อ่า
งั้นต้องคิดคำถามใหม่แล้วนะครับ
อ่านึกออกแล้วนึกออกแล้ว
โอ้ย
จะถาม นะ ไม่จดไว้ไงก็เลยหันไปดู
อ๋อครับผม
อ๋อครับผมได้เลยได้เลยชิว
จะถามว่าถ้าสมมุติให้เปรียบเพื่อนเป็น หนึ่งในอวัยวะร่างในร่างกายหรือว่าเครื่องประดับเปรียบเป็นอะไรกันวนสี่คนเลยก็ได้ค่ะ
อ่
อืม
เปรียบตัวเองหรือเปรียบเพื่อน
เพื่อน
เปรียบ
ตีตีตี
ถามว่าเปรียบเพื่อน
ตีตีตี
เอาว่าร่างกาย มึงก่อนเลยบูม
เปรียบคนอื่นเหรอ
อืม
เอาไว้
เปรียบทุกคนเลยได้ทุกคนแบบ
หรือ ประดับกัน
อืม
โห
เอาเอาสะดวกเลยกัน
เราคิดพอไปพร้อมๆกันไหมว่าคนนี้เหมาะสมที่จะเป็นอะไรใช่
เอาคนนี้เป็นอะไรใช่ไหมอ่าได้ อ่าเป็นบูมก่อน
กูเป็นหน้าครับ
เพราะว่า
มึงส่วนตัวอันเนี้ย
ใหญ่
ไม่ใช่แล้วแหละบูม
อวัยวะ
อวัยวะนี่
อวัยวะ
ก็ให้มึงเป็น
พอเหตุผลนะ
ว่าบูมเป็นปอด
ทำไมถึง
เพราะว่ามึงเป็นขา
นั้น
แต่แต่กูไม่ใครใครอ่ะ
อ๋อ ไอจี
อ่ะ
ขายาว
กู
บูมเป็นปอด
กูว่าต้าเป็นขา
ทำไม
พื้น
โอ้ย
โทษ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 
กูมันด่าต้าทุกคนมันด่าว่าต้า
ไม่เป็นคนพื้นพื้นพื้นเพพื้นเพเป็นชิวๆไงเป็นชิวๆชิวที่กว่า
คุณเป็นหมา
ไม่ว่าบูมมันเป็นปอด
อ่าทำไม
ทำไมวะ
แบบเป็นแบบเป็นแรงแบบขับเคลื่อนแบบพวกความฟันความสนุกอะไรเงี้ยเหมือนแบบคนที่แบบคอยหายใจให้อะไรเงี้ย
โอ้โห
อ๋อ
ถ้าแบบเปลี่ยนหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่คนเป็น body หนึ่งอะไรเงี้ยบูมน่าจะเป็นปอด
ตามนั้นแหละ
ตั้งให้บูมเป็น เป็นปากครับ
สุดท้ายไล่ทีละคนอยู่ดี
ทำไมอะคะ
โอ้ยทำไมอะทำไม
เพราะว่าปากตั้งให้บูมเป็นปากเพราะว่ารู้สึกว่าบูมน่าจะแบบว่าเป็นคนที่ค่อนข้างฉะฉาน แต่ก็ไม่ไม่กล้าพูดบางอย่างแต่ว่าก็ฉะฉาน
พูดทุกอย่าง
ตาเซตาเซบูม
หน้า
ว่า
ว่าหน้าใหญ่
โอเคครับผมโอเคไปอ่ะ
โอ้ยปวดหัว
ตา
อ่ะต้าเอามึงคิดว่า
เลย กูมึงเป็นขาสำหรับกู
ปาก
เพราะว่า
มันแบบ ที่ช่องมันเดินมาได้ไกลขนาดนี้
อย่างนี้
คือต้องขอบคุณไอจีเลยจริงๆนะต้องขอบคุณไอจีเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออรู้ว่าใจรู้ว่าใจ
ลอกก็แบบคือเหมือนแบบทุกคนอาจจะเห็นแบบ คือพูดไงเดียวถ้าเปรียบ SaveG เป็นแบบ เป็นเหมือนคนอ่ะก็คือ จีกับเซฟอ่ะก็เหมือนเป็นหน้าตาอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วที่มันขับเคลื่อนมาได้ทุกวันเนี้ยก็คือต้องมีต้าที่คอยเดิน
กูไม่ได้เป็นหน้าตา
เอาแต่อะไรวะ
ไม่กูไม่ได้เป็นหน้าตาไง
ไม่ก็เป็นคนที่อยู่เหมือนคอยอยู่ข้างหลังโอ้โหเนี่ย
อ๋อ
อืม
ใช่
กูกำลังจะพูดให้ดีๆโอ้โห
เออ
ไม่ให้มึงเป็นส้นตีนก็ดี โทษโทษโทษ อ่ะมึง
เอา
ต้าเป็นไร
เป็นไร
เป็นปาก
ปากหมา แล้วว่า
แต่ไม่เป็นคนฉะฉานเป็นคนแบบพูดเป็นคน กล้าพูดกล้ากล้าแสดงคำพูดออกมา
การด่าทำไม
ใช่จะเป็นปาก
ต้าเหรอถ้าสำหรับเซฟเป็นน่าจะเป็น เป็น เป็นหัวแล้วกันเพราะแบบต้องคิดเยอะในการตัดต่อ เพราะแบบมันต้องใช้แบบ feeling ใช้หลายๆอย่างครับ
อืม ต่อไปเซฟ
โอเค
เซฟเป็น
เหี้ยคิดกันหมดเลยสามคน
ไม่กู
กูว่ามันเป็นตาในความคิดกู เป็นแบบสิ่งที่คนเขามองมาแล้วก็เห็น
คิดเหมือนกันตอนแรกก็จะตอบตาม
อืม
เหมือนมันเป็นสิ่งข้างหน้าที่แบบคนมองเห็นว่า
เหมือน first impression มาก
เออมันเป็นมันเป็น
ไม่รู้ดีมันพูด
feel feel นั้นอะเอออธิบายไม่ถูกแต่มันแบบเป็น
อธิบายไม่ถูก
เหมือนการ เอาไซส์อะ
อืม
เออมันเป็น way นั้นอะนี่ว่าไม่ว่าเสียกันตาม
เอาเฮ้ย
จะเนียนเลยนะ
โคตรเกลียดโคตรเกลียด
เออ
ไม่ก็คิดว่าอย่างนั้นเพราะว่าเมื่อเวลาตอนเราตัดคลิปตอนเราอะไรเราก็จะเห็นเหมือนกัน ตัวความรู้สึกที่เห็น
อ่า
เป็นมันต่างเหมือนกัน
อ่า
ใครขยับเมาส์ ใครนั่งทับเมาส์
ครับ
ต่อไปก็จี
อ่ะต่อต่อต่ออ่ะต่อ
เราคิดมึงคิดว่าจีเป็นอะไรบุ๋ม
กูอีกแล้วทำไมกูเริ่มก่อนอ่า จีเป็น สมองนี่รับเป็นอะไร
เป็น
ใช่ว่ามันเป็นสมอง
เพราะว่า
นี่
ปัญญาอ่อนหลักๆปัญญาอ่อนและสาระมากวันวัน ไม่ก็เหมือนเป็นคนที่คิดหลายๆอย่างหลายๆคอนเทนต์อะไรเงี้ยก็เป็นคนที่แบบ สำหรับคลิปในช่อง
อืม
รวมถึง รวมถึงอะไรวะตาแต่คิดอันนี้คิดไม่ทัน
อะไรนะ
รวมถึงอะไรดี
คุณพูดว่าอะไรบ้างนะ
ไม่รู้กูจำไม่ได้กูพูดอะไรไป
ก็ ก็นั่นแหละเหมือนเหมือนก็เปรียบเสมือนจีอ่ะก็พี่บอกแล้วว่าจีเซฟเป็นอะไรเมื่อกี้
เอ้ยไม่ต้องเราข้ามมาแล้ว
ไม่เออกูคิดออกแล้วมันเปรียบเทียบเลยว่าจีเป็นสมองเว้ย
อ่า
แล้วเซฟเป็นมือเหมือนเซฟลงมือทำคิด
อ่า
เนี่ยมันเปรียบมันเหมือนมันเหมือนสมองสั่งการมาให้มือทำเหมือนสองอย่างมันต้องอยู่ด้วยกันอ่ะ
อืม
อืม
มีสมองแต่ถ้าไม่มีมือก็คิดอย่างเดียวแต่ไม่มีอะไรทำ
แต่ถ้าไม่มีขาก็เดินไปไม่ได้ใช่
ได้ก็มี
อ้าว
นั่งดูแชร์ไว้มึง อ่ะ
ก็เหลือจี
จบแล้ว
กูตอบจริงๆแล้ว
เหลือมึงตอบ
จบยัง
เอ้ยมึงอะเหลือมึงอะตอบกูเสร็จ
อ๋อมันเป็นมือครับ
เพราะว่า
เพราะว่า เพราะว่าแบบขยันขันแข็งไง
โอเค
โอเค
ขอบคุณครับ
อยากจะพูดอะไรไหมครับอยากจะพูดอะไรกับเราอีกไหม
อืม
เพราะเมื่อกี้เหมือนเราคุยกันเองเว่อร์มาก
ก็ อยากจะขอบคุณ อยากจะขอบคุณทุกคนที่แบบเออมาเข้ามาเป็น
ๆครับผม
รอยยิ้มเป็นความสุขให้กับกีฟทุกคน
อืม
อ่าก็ ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะก็อยากให้อยู่เป็นรอยยิ้มให้พวกเราไปแบบนี้เป็นนานๆ ขอให้แบบ ทำคอนเทนต์เพื่อสังคมอย่างให้ได้อย่างที่จีต้องการอ่ะขอให้แบบ แล้วให้อยากให้ช่องน้องของพวกน้องๆอ่ะไปได้ไกลกว่านี้อะไรเงี้ยแล้วแบบ อ่ะก็ก็เชื่อว่าพวกน้องทำได้แหละเพราะว่าทุกคนมีศักยภาพพอที่แบบจะไปถึงตรงนั้นได้
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
จำแอคได้นะครับจำรูปโปรไฟล์ได้อย่าเปลี่ยนนะครับ รูปนี้จำได้แล้ว
<laughs> เอาไว้หลังโควิดหายว่าว่าจะไปหาทุกคนอยู่
ไว้เจอกัน
คืออะไร
ได้
นะครับ
ได้
ครับ
ซื้อของเตรียมไว้ให้ เจอกันนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยนะครับสำหรับรางวัลเมจิขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาเล่นกัน
พูด พูดพูดอีกให้หน่อยได้ไหม
ถ่ายรูป
พูดอย่างหนึ่งให้หน่อยได้ไหมครับ
อะไรนะครับ
อะไรครับ
ทุกคนฟัง พูดอย่างหนึ่งให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ
อะไรนะ
เรียกชื่อหน่อยเรียกว่าแบบ
พยางค์ทั้งหมด
เรียกเรียกพี่ติวครับอย่างเงี้ยยาวๆให้หน่อยได้ไหม
อ่ะพร้อมกันเลยนะ
พร้อมกันนะ
หนึ่งสองสาม
พี่ติวครับ
พี่ติวครับ
แต่
ขอบคุณค่ะขอถ่ายรูปหน่อยเอาท่าดอกไม้บาน
ขอบคุณครับบ๊าย
ยินดีด้วยนะครับ
ย
เดี๋ยวขออนุญาตลบ
ทุกคนเอาท่าดอกไม้บานได้ไหมอ่ะ
ได้
ดอกไม้เหรออันไหนนี่เหรอ
ท่าดอกไม้บานใช่ใช่ ขอบคุณคร
ขัอบคุณนะ
บ
ขอบคุณครับ
ครับ
บ๊ายบาย
ไม่ นี่นะครับ
ครับ
อ่ะ
อ่า
คนต่อไปเป็น
คุณเอิญ
คุณเอิญนะครับผม
ไม่ชินนะฮะโตคน
เดี๋ยวเรามาดูว่าคุณเอิญจะ กดมาแล้วหรือยัง
คุณเอิญอ่าคนที่แบบ อ่ากดจอยมาได้ได้เลยนะทุกคนอ่ะคนที่แบบ
คนที่ได้รับรางวัลกดจอยมาได้เลยครับ
ได้รางวัลใช่
อ่ะเดี๋ยวรอคุณเอิญก่อน ฟุบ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  คุณเอิญอยู่ไหม